รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 นายวิชาญสมยา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแกม่วงหนองตุกหลุก และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลาอีด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 17 คน นักเรียน 197 คน โรงเรียนนาแกม่วงหนองตุกหลุก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 10 คน นักเรียน 68 คน โรงเรียนบ้านปลาอีด ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านปลาอีด ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 6 คน นักเรียน 57 คน โรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล นักเรียนมีคุณธรรมตามมาตรฐาน ครูเป็นผู้นำทางวิชาการ ชุมชนมีส่วนร่วมจัดการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รายงานการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เห็นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกของสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพ PLC เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 การบริหารการจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการศึกษาสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ ด้านงานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารการจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้จัดอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา รวมถึงจัดอบรมลูกเสือจราจร เพื่อให้นักเรียนรู้กฎหมายเกี่ยวกับการจราจร และช่วยเหลือครูในการนำน้องๆนักเรียนข้ามถนน สร้างความปลอดภัยในชีวิต ประสานความร่วมมือกับศูนย์เครือข่ายในด้านวิชาการและด้านอื่นๆ ประสานความร่วมมือกับชุมชนในการสร้างป้ายชื่อโรงเรียนใหม่ โดยมีคุณครูสุภาชัยทองทาพร้อมญาติ สนับสนุนงบประมาณจำนวน 240,000 บาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเทศบาลตำบลดงแคนใหญ่ จัดโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรมจำนวน 40,000 บาท ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการเรียน และกิจกรรมของโรงเรียน เผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ เพจโรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ Facebook LINE ให้ผู้เกี่ยวข้องและสาธารณชนรับทราบ ผ่านการอบรมหลักสูตรการใช้สื่อดิจิทัลแพลตฟอร์ม โดยช่วยในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และยกระดับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 สู่สมรรถนะผู้เรียนสอดคล้องตัวชี้วัด WPA ให้ความรู้กับนักเรียนโดยเป็นวิทยากรอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้ความรู้กับนักเรียนโดยเป็นวิทยากรอบรมลูกเสือจราจร องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านนาแกม่วงหนองตุกหลุก รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ผู้อำนวยการได้รับการพิจารณายกย่อง ให้เป็นผู้บริหารต้นแบบซอฟต์พาวเวอร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ปีการศึกษา 2566 องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่ 1 ภาระงาน มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศกำหนดอย่างเต็มเวลา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการการเรียนการสอนของโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่ ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 ประชุมวางแผนเตรียมการ ได้จัดให้มีการประชุมครูเพื่อวางแผนเตรียมการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการนิเทศสร้างความเข้าใจ และตระหนักรู้ในความสำคัญของการนิเทศภายใน และแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน ขั้นตอนที่ 2 สร้างเครื่องมือนิเทศ มอบหมายให้คณะกรรมการนิเทศภายในดำเนินการสร้างเครื่องมือในการนิเทศ ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศ ดำเนินการนิเทศโดยผู้อำนวยการดำเนินการนิเทศ และเข้าเยี่ยมชั้นเรียนทุกชั้นในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 ครั้ง และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 2 ครั้ง และมอบหมายให้ครูวิชาการหรือหัวหน้างานดำเนินการนิเทศ ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อเก็บข้อมูลจากการนิเทศ ขั้นตอนที่ 4 ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล จากการดำเนินการนิเทศแล้ว ได้มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลอีกครั้ง โดยผู้อำนวยการปฏิบัติการนิเทศครั้งที่ 2 เมื่อปลายภาคเรียนทั้งสองภาคเรียน ปรากฏว่า ครูได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนที่ 5 สะท้อนผลการนิเทศ จัดประชุมครูและคณะกรรมการนิเทศ เพื่อสะท้อนผลโดยให้ครูและกรรมการได้แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่ ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง นำผลจากการสะท้อนผลมาปรับปรุงและพัฒนาการนิเทศ และวางแผนการพัฒนาคุณภาพศึกษาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงปริมาณที่คาดหวัง ครูมีประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นร้อยละ 85 ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน เพิ่มขึ้นร้อยละ 90 ผลการเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มสูงขึ้น ผลลัพธ์การพัฒนาเชิงคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษาเกิดการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาในแนวทางที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนของครูในโรงเรียนชุมชนดงแคนใหญ่มีคุณภาพที่ดีขึ้น